ค่ะดิฉันชื่อนางสาววนิสาทัพทมาศเป็นศิษย์เก่าจากกศน เป็นศิษย์เก่าคุณครูเตอร์เอ่ออยากขอบคุณกศน และอยากขอบคุณคุณครูเตอร์ที่ให้ที่ช่วยให้หนูได้มีการเรียนรู้ ได้ได้ศึกษาข้อมูล แล้วก็นำวิชาความรู้ที่คุณครูได้ให้ที่กศนได้ให้ ได้มาพัฒนาอาชีพ มีทักษะการเรียนรู้จนหนูได้จบจากกศน เป็นศิษย์เก่าจากกศน อยากขอบคุณกกศนตำบลบางยะแพรกและคุณครูเตอร์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบางหญ้าแพรก อาจารย์ผู้ดูแลคือ อาจารย์สัญญา บัวคล้าย ผู้จัดทำ นางสาวประภัสสร สร้อยสาวะ องค์ประกอบหลักของรูปแบบการเรียน หนึ่ง การเรียนในห้องเรียนวันอาทิตย์ สอง การใช้เทคโนโลยีเสริมการเรียนรู้ สาม การเก็บคะแนนและวัดผลการเรียนรู้ และ สี่ กิจกรรมเสริมหลักสูตรการเรียน การเรียนในห้องเรียนวันอาทิตย์ เวลาจัดการเรียนการสอนในวันอาทิตย์เท่านั้นเพื่อให้ผู้เรียนที่ทำงานหรือมีภาระหน้าที่อื่นในวันธรรมดาสามารถเข้าร่วมเรียนได้ เนื้อหาเน้นการบรรยายหรืออภิปรายกลุ่ม และกิจกรรมแบบมีประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้าใจในเนื้อหาที่ซับซ้อนและกระตุ้นการมีส่วนร่วม บทบาทอาจารย์ อาจารย์สัญญา บัวคล้าย จะทำหน้าที่เป็นผู้นำการเรียนรู้ ให้คำปรึกษาและตอบข้อซักถามต่างๆในห้องเรียน การใช้เทคโนโลยีเสริมการเรียนรู้ Google Classroom ใช้เป็นแพลตฟอร์มหลักในการจัดการเรียนการสอน การบ้านหรือแบบฝึกหัด ผู้เรียนจะได้รับมอบหมายงานต่างๆผ่าน Google Classroom เพื่อทำส่งเป็นการบ้าน และใช้เป็นคะแนนเก็บตลอดภาคเรียน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนทบทวนและฝึกฝนความรู้ที่ได้อย่างต่อเนื่อง แหล่งข้อมูล ใช้เป็นช่องทางในการแบ่งปันเอกสารการเรียนรู้ สไลด์ประกอบการสอน และลิงก์แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม การสื่อสาร ผู้เรียนและอาจารย์สามารถพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้ตลอดเวลาผ่านระบบคอมเมนต์ การใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับ Quiz ใช้เป็นเครื่องมือหลักในการวัดและประเมินผล แบบทดสอบหลังเลิกเรียน หลังจากเรียนในห้องเรียนแล้วจะมีการใช้ Quiz ในการทำแบบทดสอบสั้นๆ เพื่อวัดความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนไปในวันนั้นๆ การทบทวน Quiz จะช่วยให้ผู้เรียนรู้จุดอ่อนของตัวเอง และสามารถกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนได้ในวันนั้น การเก็บคะแนนและวัดผล คะแนนเก็บมาจากการส่งงานที่ได้รับมอบหมายใน Google Classroom เป็นหลักเพื่อประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่วนแบบทดสอบ แบบทดสอบจาก Quiz หลังเรียนทุกครั้งจะเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินผล เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาที่เรียนในแต่ละสัปดาห์ กิจกรรมเสริมหลักสูตรคือกิจกรรมอบรม จัดกิจกรรมอบรมพิเศษเป็นช่วงๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าอบรมและเก็บชั่วโมงของ กพช ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะเฉพาะด้านและเพิ่มคุณค่าให้กับวุฒิการศึกษาของผู้เรียน ประโยชน์ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ได้จากการเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่ยังรวมถึงทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เช่น ทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี ผู้เรียนจะได้คุ้นเคยกับการใช้ Google Classroom และ Quiz ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในโลกปัจจุบัน ทำให้มีความพร้อมมากขึ้นในการศึกษาต่อหรือทำงานในที่อื่น การจัดสรรเวลา การที่ต้องมาเรียนแค่วันอาทิตย์ และทำแบบทดสอบหลังเลิกเรียน เป็นการฝึกให้ผู้เรียนวางแผนและบริหารเวลาได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิต รูปแบบของการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและเน้นเทคโนโลยีนี้จะช่วยปลูกฝังนิสัยรักการเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ
สอนดอกบางยาแพ้สัญญาบัวคล้าย นำพาเรียนรู้สู่อนาคตไป ให้ไกลกว่าเดิมทุกคราไป วัดปัญญาแพ้คือศูนย์ใจ วัดโอกาสนอก วัดโอกาสใน สถานที่สำคัญรวมใจ สร้างฝันก้าวไปข้างหน้าไม่หยุด เรียนรู้ครูพร้อมไม่หนักแน่น เราเดินร่วมฝัน ด้วยหัวใจ ก้าวไปไม่มีสิ้นสุดปลายโลกทั้งใบคือห้องเรียนกว้างใหญ่ ใจของเราจะนำทาง
อนาคตรออยู่ไม่ไกล ทุกครั้งที่ฝันก็จะไป รวมพลังสร้างโอกาส อนาคตเราจะเจอ
ชั่วโมง